สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมลิ้มคลองสานอีกแล้วครับ วันนี้ ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับชี้ตำหนิ เสือรุ่นที่สี่นะครับ เสือรุ่นที่สี่ของหลวงพ่อวงศ์วัดปริวาสนะครับ สำหรับเสือรุ่นที่สี่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากเสือที่ผ่านมาสามรุ่นนะครับ คือรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยก็คือเป็นเสือปั๊มนะครับ รุ่นที่สี่เนี่ยก็คือจะเป็นเสือหล่อโบราณนะครับซึ่งทำพิธีการหล่อในวัดนะสำหรับ จำนวนการสร้างของเสือรุ่นที่สี่เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ แล้วก็ปีพศในการสร้างก็อยู่ที่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ รุ่นที่สี่นะฮะวิธีการพิจารณาดูนะครับ ก็ให้สังเกตดูนะครับว่ามันเป็นเสือหล่อหล่อนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่เสือปั๊มละนะครับ ในหลักจุดพิจารณาในการดูของผมเนี่ยที่ที่ผมเอาไว้ใช้พิจารณาในการดูก็คือหนึ่งเลยเนี่ย ผมจะหยิบพระมาดูแล้วก็ <coughs> มาส่องดูตามเนื้อตามตัวก่อนนะครับ เสือหล่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผิวพระนะครับ จะต้องเป็นรอยมีรอยพรุนนะครับ รอยพรุนแล้วก็จะมีพวกเศษของพวก ขี้ดินขี้เบ้านะครับ ส่วนใหญ่จะติดตามซอกนะครับ ส่วนใหญ่โดยโดยส่วนใหญ่อาจจะมีบางองค์อาจจะจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าให้พิจารณาดูก่อนว่าตามตามองค์ผิวพระเนี่ยจะต้องมีพวกหลุมๆแล้วก็เป็นพวก เศษเม็ดกรวดเม็ดดินที่ที่มันจะอ่าฝังอยู่เนี่ยตามตัวเนื้อโลหะของของของพระนะครับ เนื่องเนื่องจากว่าตอนเทเนี่ยใช้ใช้วิธีหล่อหล่อแบบดินไทยนะครับ เพราะนั้นมันก็จะอาจจะมีเศษพวกนี้หลงเหลืออยู่นะครับ ในการพิจารณานะครับ แล้วก็ เสือเสือรุ่นสี่เนี่ยจะเป็นการหล่อด้วยเนื้อทองเหลืองนะครับ หล่อด้วยเนื้อทองเหลืองนะครับ อ่าบางองค์ก็จะมีผิวพลายเงินขึ้นมาคุมบ้าง นะครับ มากน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละตัวเนี่ยหรือแต่ละองค์เนี่ยก็จะ ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของของของเสือหล่อนะครับ แล้วก็หลักสังเกตเลยเนี่ยอ่าก็คือหนึ่งจะต้องมีรอยรอยตะไบนะครับถ้าภาษาผมก็จะเรียกว่าเป็นรอยเจียครับรอยเจียใบทรายนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจะพบเนี่ยก็จะคือจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นการเจียเรียบ แต่ว่าไม่ถึงกับเกลี้ยงมากครับ จะขึ้นเป็นเส้นริ้วๆนะครับ เป็นเส้นริ้วๆแผ่วๆนะครับ นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็ ที่ ฐานของเสือนะครับด้านล่างนะครับก็จะเห็นรอย เจียนะครับให้เพื่อนๆจดจำรอยตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นการพิจารณาที่เราต้องพิจารณาดูอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ เสือรุ่นสี่เนี่ย ก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ เสือเสือมีโค้ดต้องดูที่โค้ดนะครับการพิจารณาโค้ดเป็นหลักด้านหลังเนี่ยจะตอกเป็นโค้ดตัวพุทธนะครับ ให้เพื่อนๆหยิบกล้องมาแล้วก็ส่องดูเลยนะครับ นะจะเป็นรอยตัวพุทธนะครับเนี่ยนะตอกตอกเป็นเสือตอกนะครับเป็นโค้ดตอกตอกลงไปนะครับ แล้วก็จะมีเส้นขีด นะครับ ขั้นอยู่ นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็น อ่าเป็นคล้ายๆเป็นเสี้ยนนะครับอยู่ในร่องร่องโค้ดนะครับซึ่งซึ่งมันจะเป็นตำหนิอยู่ในโค้ดเลยนะครับอันนี้คือหลักการพิจารณา ตัวโค้ดตอกด้านหลังนะซึ่งเป็นตัวพุทธนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะตอกโค้ดเหมือนกันนะครับแต่เป็นโค้ดตัวอุนะครับบางบางองค์ก็อาจจะตอกอุคว่ำอุหงายแล้วแต่นะครับไม่แน่นอนนะครับอ่าไม่ตายตัวนะครับ แต่จุดหลักๆในการพิจารณาเนี่ยก็คือก็จะมีเสี้ยนนะครับมีเสี้ยนเหมือนกันนะฮะอยู่อยู่ ในตามโค้ดนะครับจะเป็นร่องเสี้ยนนะครับเล็กๆนะครับ นะครับเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในร่องโค้ดนะครับให้เราพิจารณาดูจาก จากตัวในร่องโค้ดนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ โอเคครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆสังเกตดูในตามร่องนะฮะก็จะเป็นรอยรอยรอยเจียนะครับรอยเจียรอยตะไบเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่จะมีอยู่ค่อนข้างทั่วองค์นะครับ นะครับค่อนข้างทั่วองค์ในในบางองค์นะครับที่ผมเคยพบเจอถ้าเกิดอายุของอ่า โลหะเนี่ยพอมันเก่าได้ที่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีคราบของเขาเรียกถ้าภาษาพระเขาเรียกอะไรสาแดงนะครับก็จะมีมาคลุมคุมผสมอยู่กับตัวตัวเนื้อโลหะนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักจุดพิจารณาของเสือหล่อนะครับหล่อโบราณนะครับแต่หลักๆเลยเนี่ยผมอยากให้ เพื่อนๆเนี่ยพิจารณาหลักก็คือดูโค้ดเป็นหลักเลยนะครับเพราะโค้ดเนี่ยอ ของเก๊ยังทำได้ไม่เหมือนนะครับแล้วก็
Nope.
<coughs> ยังยังยังใช้วิธีการถอดออกมานะครับเพราะนั้นอถอดออกมายังไงเนี่ยมันก็ยังไม่มีความคมนะครับโค้ดเนี่ยตอกลงไปจะต้องคมนะครับคมแล้วก็มีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในร่องนะครับเราจะดูได้เลยนะครับตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่บางครั้งในการตอกเนี่ยก็อาจจะมีรอยยุบนะครับรอยยุบก็คือพอตอกลงไปปุ๊บเนี่ย จะมีรอยยุบ เป็นแอ่งลงไปนิดหนึ่งนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการพิจารณาดูเสือนะครับของเสือรุ่นสี่นะครับ ก็ อันนี้ จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูเสือพิจารณาเสือ รุ่นสี่นะครับ แบบพอสังเกตนะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ความรู้นะครับจากคลิปที่ผมแนะนำดูเสือรุ่นสี่นี้มากไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะปล่อยให้ผมเช่าบูชาหรืออยากจะให้ผมเช่าบูชาเสือนะครับก็สามารถติดต่อกับผมมาได้นะครับทาง ไลน์ แล้วก็ทางลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมลิ้มคลองสาน ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ